กุลฆรณีสูตร ว่าด้วย ภิกษุไม่ควรคลุกคลีในสกุลเกินเวลา สมัยหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่ง พำนักอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่ง ในแคว้นโกศล สมัยนั้นแล ภิกษุนั้นไปอยู่คลุกคลีในสกุลแห่งหนึ่งเกินเวลา ครั้งนั้นแล เทวดาผู้สิงอยู่ในราวป่านั้น มีความเอ็นดู ใคร่ประโยชน์แก่ภิกษุนั้น ใคร่จะให้เธอสังเวช จึงเนรมิตเพศแห่งหญิงแม่เรือนในตระกูลนั้น เข้าไปหาถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้กล่าวกับภิกษุนั้นด้วยคาถาว่า
ชนทั้งหลายย่อมประชุมสนทนากันที่ฝั่งแม่น้ำ ในโรงที่พัก ในสภา และในถนน ส่วนเราและท่านเป็นอย่างไรหนอ แท้จริง เสียงที่เป็นข้าศึกมีมาก อันท่านผู้มีตบะ พึงอดทน ไม่พึงเก้อเขิน เพราะเหตุนั้น เพราะสัตว์หาได้เศร้าหมองด้วยเหตุนั้นไม่ แต่ผู้ใดมักสะดุ้ง เพราะเสียงประดุจเนื้อทรายในป่า นักปราชญ์กล่าวผู้นั้นว่ามีจิตเบา วัตรของเขาย่อมไม่สมบูรณ์
ภิกษุนั้นกล่าวคาถานี้ว่า
แท้จริงเสียงที่เป็นข้าศึกมีมาก อันท่านผู้มีตบะพึงอดทน ไม่พึงเก้อเขิน ด้วยเหตุนั้น เพราะสัตว์หาได้เศร้าหมองด้วยเหตุนั้นไม่ แต่ผู้ใดมักสะดุ้งเพราะเสียงประดุจเนื้อทรายในป่า นักปราชญ์กล่าวผู้นั้นว่ามีจิตเบา วัตรของเขาย่อมไม่สมบูรณ์
จบ กุลฆรณีสูตร